สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับะไครตให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับเหรียญหลวงพ่อซิ่งครับวัดแหลมทรายจังหวัดสงขลาด้านหลังเป็นพระกิ่งแหลมทรายครับ ราคา150บาทถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงุงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อร้านพระ .com เบอร์โทร0994848787 099484 แปดจครับกดติดตาม youtube ล้านพระ .com เพจล้านพระ m f a เฟ b บ o k ล้านพระ .com กดซับตะไคร้กดติดตามติดต่อทางคอมมิ์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบกวนลูกค้าแจ้งที่อยู่ในการจัดส่งครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อซิงครับวัดแหลมทรายจังหวัดสงขาหน้าหลังเป็นพระกิ่งแหลมทรายครับราคา150บาทถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร9 9 9 8 8 8 8 8 8 7ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง อย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ